สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปทำการรีวิวหรือว่าไปดูกันนะครับว่าเครื่องพ่นน้ำล้างรถนะครับเราควรจะเลือกใช้แบบไหนดีแบบที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้าในขณะนี้นะครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับบางคนก็สงสัยบางคนเคยใช้บางคนยังไม่เคยใช้บางคนคิดว่ากำลังจะซื้อมาใช้ ในการล้างรถนะครับไม่ว่าจะเป็นล้างเครื่องยนต์นะครับ อ่าก็นะครับวันนี้มาแนะนำนะครับเพราะว่าผมได้สั่งตัวนี้ยี่ห้อนี้เข้ามานะครับทุกท่านนะยี่ห้อนี้ตามที่ทุกท่านได้เห็นนะครับก็ นี่เลยนะครับ ทีนี้นะครับตัวยี่ห้อนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าสเปคของเครื่องยนต์นะครับเครื่องของเขานะครับสเปคไหนนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือสเปคนะครับอ่าตามที่เขาแปะมานะครับสำหรับตัวเครื่องสเปคนี้เลยนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับตัวเครื่องตัวนี้ทำไมผมถึงต้องเลือกเป็นตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับก็เพราะว่านะครับ ตัวปั๊มนะครับตัวปั๊มนะครับพูดถึงตัวปั๊มเลยนะครับตัวปั๊มก็คือตัวนี้ตัวหัวปั๊มเนี่ย นะครับตัวหัวปั๊มนะครับตัวนี้เป็นหัวปั๊มทองเหลืองนะครับเป็นหัวปั๊มทองเหลืองเลย นะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นผมก็เห็นหลายๆยี่ห้อนะเป็นพลาสติกนะครับและทีนี้ข้อดีนะครับของปั๊มพวกนี้ก็คือ นี่มีเกียรติวัดให้นะครับมีหน่วยเป็นเมกะปาสคาลนะครับทุกท่านนะ ทีนี้ตรงนี้นะครับมันก็คือปุ่มปรับแรงดันน้ำนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเราจะเอาไปใช้งานกับระบบแอร์เราสามารถปรับลดลงมานะครับอาจจะอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยบาร์นะครับประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่หน้างานเราสามารถปรับแรงดันน้ำได้นะครับทุกท่านนะตัวนี้นะครับก็หนักอยู่ประมาณห้ากิโลนะครับหนักอยู่ประมาณห้ากิโลมีพัดลมระบายความร้อนด้านท้ายเครื่องนะครับพัดลมระบายความร้อนของมอเตอร์นั่นแหละอ่าเราจะหมุนมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้ก็จะมี สวิตช์เปิดปิดนะครับสายไฟนะครับเป็นสายไฟ อ่า เดี๋ยวนะครับนี่ดูก่อนนะครับสายไฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นปลั๊กสองอ่าสองรูแบบนี้สองเขี้ยวนะครับทุกท่านนะก็นะครับนี่แหละนะครับก็เป็นตัวเครื่องที่สั่งเข้ามาสาเหตุที่สั่งตัวเครื่องแบบนี้เข้ามาก็เพราะว่าหนึ่งอยากได้เป็นทองเหลืองสองอยากได้เป็น ตัวปรับแรงดันนะครับบางทีเราไปล้างหม้อน้ำนะครับล้างแผงแอร์เราก็กลัวว่ามันจะ อ่า ทะลุนะครับถ้าว่าน้ำมันแรงเกินไปนะครับทุกท่านทีนี้เราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันบ้าง ว่าที่ผมสั่งมาได้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ อุปกรณ์ภายในเครื่องนะครับก็มีสายนะครับตรงนี้ นะครับสายไฮดรอลิกนะครับสายไฮดรอลิกนะครับก็จะเป็น ความยาวสิบเมตรนะครับความยาวสิบเมตรเส้นก็ประมาณนิ้วมือผมนี่แหละนะครับทุกท่านก็ประมาณนี้ นะครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งที่ข้อต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับอ่าตัวเครื่องก็จะเป็นสวมเข้าไปแล้วก็ขันเกลียวล็อกนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับปลายสายนะครับก็จะคล้ายขันเข้ากับปืนฉีดน้ำนั่นเองนะครับก็จะเป็นปลายสายแบบนี้สายนะครับเวลาที่เราซื้อเครื่องพ่นน้ำให้อ่านดูดีๆ ย้ำให้อ่านดูดีๆ นะครับสายยาวกี่เมตรจะมีเจ็ดเมตรสิบเมตรสิบสองเมตรสิบห้าเมตรนะครับตัวนี้นะครับแถมมาพร้อมเครื่องเป็นสายสิบเมตรนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้วัดนะ อ่าแต่ว่ามีการ test นะครับก่อนที่จะ confirm การรับสินค้าแล้วนะครับวันนี้ผมไป test แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงผมจะ test กลางวันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าสายนะครับเรารู้แล้วว่ามีสายไฮดรอลิกนะครับ ปืนนะครับปืนฉีดน้ำนะครับตรงนี้ปืนฉีดน้ำตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับข้อต่อมาให้นะครับตามนี้เลยมีกระปุกโฟมนะครับมีข้อต่ออีกสองท่อนเป็นต่อเป็นปืนยาวแล้วก็มีอุปกรณ์การต่อสาย ยางนะครับอ่าสายยางน้ำเข้านี่แหละแล้วก็ ท่อน้ำนะครับที่เขาแถมมานะครับท่อตัวนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วล่ะนะครับเพราะว่ามาถึงบ้านเราเราก็ต่อเข้ากับท่อประปาเลยนะครับแป๊บประปาเลยนะครับเราจะใช้สายยาวกว่านี้นะครับอันนี้ ถ้าสายสั้นนะครับปลั๊กไฟเราอยู่ใกล้น้ำน้ำนะครับมันอันตรายนะครับเราก็จะต่อสายยาวๆเอานะครับทุกท่านเอาละนะครับอุปกรณ์ที่ทุกท่านได้เห็นนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวแกะกล่องให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับเผื่อพี่น้องนะครับสนใจอยากจะซื้อไปใช้ล้างรถแต่ยังไม่มีข้อมูลยังไม่มีคนรีวิวให้ดูจริงๆจังๆนะครับทุกท่านนะ อุปกรณ์นะครับ นี่เลย ภายในถุงนะครับมีอะไรกันบ้าง ภายในถุงนะครับก็จะมีอุปกรณ์อยู่ตามนี้นะครับอันดับแรกเลย เป็นกรองนะครับสำหรับใช้ดูดน้ำจากถังนะครับอ่ามันก็จะมีกรองให้เรานะ อ่าตรงนี้นะครับเป็นท่อน้ำเข้าเครื่องนะครับเราเป็นขันเข้าเครื่องแล้วก็สายยางสวมแล้วก็สายรัดรัดเลย นะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสวมเข้ากับก๊อกน้ำนะครับตรงนี้สวมเข้ากับก๊อกน้ำนะ อ่าสายยางเราสวมเข้าตรงนี้นะครับแล้ว อ่าวิธีการต่อสายยางนะครับถ้าสวมแล้วเข้ากับก๊อกน้ำก็สอดเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็สวม นะครับพอเราสวมแล้วก็บิดล็อกไว้แบบนี้สายมันก็จะไม่หลุดนั่นเองนะครับตรงนี้ต่อเข้ากับก๊อกน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มานะทีนี้นะครับเรามา ดูวิธีการต่อพ่วงใช้งานนะครับสำหรับ อ่ะนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับเครื่องร้อนก็ต้องพักนะครับสำหรับกล้องนะทีนี้เรามาดูอุปกรณ์นะครับ การต่อพ่วงนะครับสำหรับชุดปืนฉีดน้ำนะครับวันนี้ อ่าเวลาที่เราประกอบปืนฉีดน้ำนะครับตรงปลายตรงนี้ให้สังเกตดีๆมันต้องอยู่ปลายสุดเสมอ นะครับถ้าหากว่าเราไม่ใส่ปลายตรงนี้นะครับปลายท่อนนี้ท่อนนี้นะครับถ้าเราไม่ใส่น้ำมันจะไม่แรงนะครับทุกท่านนะ อ่าถ้าปลายตรงนี้นะครับถ้าเราอยากจะใส่กับกระปุกโฟมนะครับเราก็สวมเข้าไปได้เลยแบบนี้ ส่วนกระปุกโฟมนะครับอ่าบิดแค่บิดนะครับแค่บิดแล้วก็ดึงออกนะครับเติมน้ำ อ่าเติมโฟมล้างรถแล้วก็สวมเข้าแล้วก็บิดล็อกนะครับอ่าวิธีการเอาออกก็ยกตรงนี้นะครับวันนี้โป้งงัดเลยงัดแล้วก็ดันออกไปเลยนะครับทุกท่านนะ อ่านะครับก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็งัดดันออกส่วนถ้าหากว่าเราอยากจะต่อเป็นปืนฉีดน้ำแบบยาวนะครับเรากดเนี่ยนะครับทำตามนี้เลยนะครับก็จะมี สอนกำกับอยู่ก็คือให้เรากดเข้ามากดแรงๆเลยนะครับออกแรงนิดนึงแล้วก็บิดนะครับ อ่าบิดก่อนเลยนะครับทุกท่านนะบิดแล้วก็จะออกแบบนี้นะครับเวลาเราบิดเราก็ต้องดูด้วยตรงนี้มันจะหมุนได้เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวปรับ น้ำนะครับตัวปรับน้ำนะครับอ่านี่เห็นไหมฉีดน้ำเป็นเส้นเดียวหรือว่าเป็นฝอยกระจายนะครับอ่าตรงนี้นะครับต้องดูด้วยนะครับว่าเราหมุนถูกท่อนไหม นะครับทีนี้เวลาที่เราจะต่อเอาท่อนแรกมาก็สวมเหมือนเดิม สวมแล้วก็บิดล็อกเหมือนเดิมนะครับสวมบิดล็อกนะครับ อ่าท่อนนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เอาปลายมาสวมนะครับเราจะสังเกตได้จากตรงนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะตัว L เห็นไหมสวมแล้วก็บิดล็อกนะครับสวมแล้วก็บิดล็อกนะครับอ่าดันลงแล้วก็บิดล็อกเหมือนเดิมนะครับและก็สุดท้ายนะครับปลายสุดก็จะใช้ตัวนี้นะครับก็ออกแรงสักนิดนึงนะครับออกแรงเยอะๆหน่อยนะครับในการดันเข้ามานะครับทุกท่าน นะดันเข้ามาเยอะๆดันเข้ามาแรงๆแล้วก็บิดล็อกนะครับอ่าอันนี้ก็จะได้เป็นปืนยาวแล้วนะครับสำหรับการใช้งานนะครับเครื่องล้างรถนะครับก็จะใช้เป็นปืนยาวในลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็นี่แหละนะครับก็ทำคลิปมาให้ดูส่วนการ test จริงๆจังๆเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะ test ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ผมเอาไป test ก็จริงนะครับ test เพียงแค่นะครับอยากจะดูว่าปั๊มมันทำงานได้ไหมก่อนที่จะ confirm รับงานรับสินค้านะครับอ่ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับก็จะมาทำการล้างรถให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับสำหรับเครื่องพ่นน้ำล้างรถนะครับยี่ห้อนี้เลย ตามนี้นะครับ ไม่รีรอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันดับแรกเราก็มาทำการ test เลยนะครับทุกท่าน อันดับแรกที่เราจะ test ก็คือ test การปรับแรงดันว่ามันปรับได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับท่านใดที่จะเอาไปล้างแผงแอร์ล้างหม้อน้ำนะครับล้างอะไรที่มันอ่อนๆสักนิดนึงเราก็สามารถปรับลดแรงดันของน้ำได้นะครับทีนี้เรามาดูแรงดันสูงสุดกันนะครับอันนี้เรา test ฉีดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันเลยนะครับก็จะประมาณนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนี่นะครับเราฉีดมาก็ กระจุยกระจายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตะไคร่น้ำนะครับแรงดันนะครับก็เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาร์นะครับทุกท่านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่านี่ test ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนะผมว่าไม่ถึง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับอ่ามันอาจจะเป็นที่เกจวัดแรงดันนะครับตัวนี้อาจจะเป็นเกจตัวแข็งก็ได้นะครับทุกท่านนะแล้วก็
ว่ากินข้างล่าง
ใช้งานแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับพี่น้องนะก็ถือว่าแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับเราสามารถปรับฝอยนะครับหรือว่าปรับเป็นเส้นอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับอันนี้ test ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับอันนี้กลางคืน test เลยนะครับเอาละนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ